นี่นะนี่คำพูดของหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ มหาธี ราจารย์มหาธีรราชมหามุนี วัดชนะสงครามเนี่ยที่ท่านพูดเนี่ยผมก็จำเอาแต่นั้นนะ ผมจำเอาแต่นั้นวันที่ไปสอบอุปชาเนี่ยนะท่านพูด ให้ฟัง เพราะฉะนั้น ไม่ใช่กันนะผมจำคำพูดของหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จมาเล่าสู่ฟังเฉยๆนะไม่ใช่คำของผมนะ ไม่ใช่คำของผมแล้วแต่จะไปเรียกเอาไปใช้เรียกเอาถ้าว่าท่านว่าท่านแก่กว่าพระพุทธเจ้าก็ว่าไปไม่เป็นไร แก่กว่าพระพุทธเจ้า เพราะ บางองค์ก็สะดุ้งเงือกเลยแหละผู้ที่เคยว่าตัวอย่าง สะดุ้งเลยพอหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จว่าอย่างนั้นว่ายังมีพระพุทธรูปเป็นตัวพระพุทธเจ้าตั้งอยู่เนี่ยน่าคิดนะ ผมก็เลยไม่กล้าใช้ตามหลวงพ่อ
ครูบาอาจารย์พูดได้ผมจะพูดไม่ได้นี่มันจะตุยหัง
อย่าไปอะไร
นอนจะตุยครับเลยตุยหังไง
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี อีกอย่างหนึ่งนะเนี่ย นี่เล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ยเราบางอย่างเราไม่รู้นะบางอย่างเราไม่รู้นะเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ อันนี้อัฐบริขาร ข้อที่6การนับอายุนี่คือการนับอายุนี่การนับอายุพระครูประยุทธ์ เราต้องเตรียม นี่คือเตรียมนี่ที่ส่วนที่อบรมนะเนี่ยเป็นข้อที่อบรมอยู่เนี่ย
ได้แล้วยางลบกับยางบวกผมก็ใส่
ไปเอาตัวแบบอยู่ในหนังสือนั่นไปหาว่าเป็นตัวอย่างที่เขาเห็นทำไว้ให้ที่เขาทำไว้ให้ แล้วก็เอาตัวนั้นเราไปทำอย่างไรจะลงตัวเหมือนเขา ทำแบบเป็นแบบ เขาทำอย่างนี้ ทำอย่างไรเราจะทำลงตัวเหมือนกับเขาเนี่ยเขาเฉลยไว้ให้พร้อมนะ
ได้ละจันตะโกลบ จันทละจันตะโกลบ
นี่ในการนับอายุนะในการอายุนับอายุของผู้ที่จะอุปสมบทและการตั้งฉายา การตั้งฉายาในขณะที่เราไปสอบเราต้องตั้งตามวันเกิด ตามวันเกิดตามอักขระตามอักขระของวันเกิดเช่นวันอาทิตย์ก็อาอีอีอุอู
ลงท้ายด้วยโนจันทครูปัญญาว่า
วันอาทิตย์นะมีแต่อักขระ มีแต่อักขระเขาเล่าหาพยัญชนะมาใส่เอาเอง หาพยัญชนะมาใส่เอาเองวันอาทิตย์เนี่ยอาอีอีอุอูเอโอเอโออะไรเนี่ย ในของวันอาทิตย์สระของวันอาทิตย์เนี่ย หามาใส่เองที่พอเหมาะ นี่ขณะที่เราไปอบรมนะหามาใส่เองแต่เมื่อเราอบรมมาแล้วเป็นสิทธิของเรา ท่านก็บอกว่า เมื่อมาอบรม ท่านต้องทำตามการอบรมทำตามหลักสูตร เมื่อท่านสอบได้แล้วท่านจะไปปรับใช่อย่างไรเป็นเรื่องของท่าน